สวัสดีครับผมอาจารย์นุอุบลเซอร์วิสนะครับผมศูนย์บริการรถยนต์อุบลเซอร์วิส 1997 ศูนย์บริการรถยนต์ครบวงจรและก็ ARB อุบลนะครับวันนี้ผมจะพามาเก็บเต็นท์ตัวใหม่นะครับของ ARB ตัวนั้นก็คือ flinder tent นะครับผมวันนี้ผมจะพามาเก็บเต็นท์อย่างถูกวิธีครับ ครับขั้นตอนแรกนะครับเราต้องเก็บตัวหน้าต่างด้านบนนะครับหรือว่าตัวซันรูฟนะครับ moonroof ข้างบนนะครับแล้วก็ปิดหน้าต่างนะครับทั้งด้านหน้าด้านข้าง นะครับ เกี่ยวเชือกรัดนะครับปลดล็อก ตามด้วยตัวนี้นะครับ ต่อไปนะครับปลด ข้อต่อ เร็วนะครับด้วยการบิดนะครับทั้งสองด้านนะครับ เสร็จก็ลงครับลง ครับขั้นตอนต่อไปก็เหลือแค่ยกพับเก็บแล้วก็รูดซิปแค่นั้นยกขึ้น ครับอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือตัว สายเกี่ยวรัดนะครับตัวนี้อย่าลืมนะครับห้ามลืม นะดึงพอตึงมือนะครับ ปิด แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับส่วนผ้าพวกนี้จับยัดเข้าไป ครับจุดจบนะครับจุดสุดท้าย ตอนนี้ต้องวางให้สวยนะครับมันจะเป็นประมาณนี้นะครับวาง ตัวนี้จะเป็น2ชั้นนะครับ วาง2ตัวให้ติดกันนะครับแล้วก็ วางทับด้วยตีนตุ๊กแกด้านบน ตัวนี้ทับลงมานะครับผมแล้วก็ตัวนี้ปิดอีกรอบนึง แล้วก็อย่าลืมนะครับตัวสุดท้าย ไอ้ตัวนี้เป็นตะขอแบบปลดเร็วนะ push over นะครับ <laughs> นะก็คือ ดึงล็อกตรงนี้นะครับ กดไป เชือกเก็บนะครับ นี่วิธีเก็บผมเก็บง่ายๆแบบนี้ แบบนี้นะครับแล้วก็ปิดทับกดตัวนี้ไป ขั้นตอนสุดท้ายนะครับขั้นตอนการรัดบันไดนะครับบันไดก็ เป็นขั้นตอนที่สำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับเพราะว่าเราสังเกตได้ว่าตัวบันไดนะครับจะมีหมดตัวนี้อยู่ด้วยนะครับหมดตัวนี้ไว้ทำอะไร นะครับโอเคผมจะสาธิตวิธีการรัดแบบผิดนะครับนะถ้ารัดแบบผิดก็คือเราจะรัดแบบนี้ นะครับแล้วก็ดึงล็อก ตามด้วย ตีนตุ๊กแก นะครับสังเกตนะตัวนี้มัน บันไดก็ยังสามารถที่จะสไลด์ออกได้ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับตัวนี้นะครับวิธีการรัดที่ถูกต้องอยู่ฝั่งนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือวิธีการรัดที่ถูกต้องนะครับเพราะว่าบันไดตัวนี้ก็จะไม่สามารถที่จะเลื่อนออกมาได้ ครับก็ผ่านไปแล้วนะครับวิธีการเก็บตัว flinder tent ของ ARB นะครับท่านสามารถที่จะเก็บเต็นท์เพียงคนเดียวได้นะครับแต่ถ้าอยากให้ดีนะครับเก็บ2คนนะครับจะเก็บได้สวยได้ก็ได้เร็วมากกว่านี้นะครับผมโอเคครับสำหรับศูนย์บริการรถยนต์อุบลเซอร์วิส1997 กับผลิตภัณฑ์ดีๆจาก ARB นะครับหากท่านผู้ชมสนใจผลิตภัณฑ์สามารถโทรสอบถามผมได้นะครับอาจารย์นุเบอร์โทรศัพท์ 062-201-5515 062-201-5515 โทรมาสอบถามก่อนได้ครับว่าผลิตภัณฑ์ตัวไหนมีวางจำหน่ายตัวไหนต้องรอนะครับต้องแจ้งอย่างนี้ก่อนโอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ของอุบลเซอร์วิส1997 ไว้ด้วยนะครับวันนี้ลาแล้วครับผมสวัสดีครับ